ข้อสอง สามจุดหกเก้า ลบ ศูนย์จุดสี่ ให้เติมคำตอบ สามจุดหกเก้า เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เพราะว่าหลังจุดมีตัวเลขอยู่สองตัว ศูนย์จุดสี่ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะหลังจุดมีตัวเลขอยู่หนึ่งตัว เราจะทำการลบทศนิยมตำแหน่งที่สองก่อนค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง เป็นเก้าตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองไม่มี ต้องเขียนแทนด้วย ศูนย์ นำเก้า ลบศูนย์ เหลือ เก้า ต่อไป ทำการลบทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นหก ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นสี่ นำหก ลบสี่ สี่แล้วนับให้ถึงหก สี่แล้วห้า หก เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองต่อไปเขียนจุด ทำการลบหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นสาม หลักหน่วยเป็นศูนย์ นำสาม ลบศูนย์เหลือ สาม ข้อสอง สามจุดหกเก้า ลบ ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ สามจุดสองเก้าอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.